ฝากแม่ด้วยจ้ะ
ขิงอย่าเก่งใส่อ้ายเหรอ อ้ายตบเอาเด้น่ะ น่ะ น่ะ เอ้ย เด็กใหม่อย่าซ่า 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 ดูท่าเขาซะก่อน เด็กใหม่อย่าซ่านะเองอ่ะ อยากเล่น อยากเล่นกับพี่ อึบ อึบ นี่ค่ะคือแมวตาสีเหลืองอำพันนะคะ ส่วนไอ้ตัวเล็กมันเป็นเหลือง เขียวกลีบดอกบวบนะคะ ตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดนะ โตขึ้นถึงจะชัด เขียวกลีบดอกบวบก็คือจะไม่เหลืองทั้งหมดนะ ข้าวเหนียว เหนียว เหนียวเอ้ย เหนียวเอ้ย เงยหน้าหน่อยลูก ข้าวเหนียว ระแวงน้องนะ ตัวผู้เหมือนกันนะนี่ ตอนนี้ยังไม่กัดหรอก โตมาสักหน่อย โอ้ จะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าไม่รู้ ตัวผู้ไม่ได้ทำหมันนะ ไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนนะ ไปไหนนะ ไปไหน ดมจะลงแทนน้องนะเนี่ย หาที่นอนนะเนี่ย ไอ้ยักษ์ อันนี้หูเขาติดเชื้อ เพราะว่าโดนกัด โดนกัดแล้วติดเชื้อ แล้วเป็นหนอง อันนี้ก็แตกแล้วก็ยุบแล้ว คือเวลาโดนกัดเราจะไม่เห็นนะ มันจะเป็นแบบแผลที่ เขาเรียกอะไรอะดีนอกแต่ข้างในอะเน่า คือภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าดีหุ่มนะดีหุ่ม ดีหุ่มดีหุ่ม ดี ภาษาอีสานเอิ้นดีหุ่มดีหุ่มก็คือ แผลที่มันดีข้างนอกคือหายแต่ข้างในมันบ่หาย ภาษา มันก็เลย บวม แล้วอันนี้แผลแตกแล้วนะ แต่ว่าหนองยังออกไม่หมดนะคะ พอหนองออกหมดก็จะแห้งหายปกตินะคะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของแมวตัวผู้ที่เราไม่ได้ทำหมัน ก็จะมีแมวจรตัวอื่นมา เข้าถิ่นมา หาสาวๆนะคะ เหนียวเอ้ย ข้าวเหนียวเอ้ย เหนียวเอ้ยเหนียวเอ้ย นี่ดูช้างนะดูช้างเห็นไหมเห็นช้างไหมเคยเห็นช้างไหม เหมือนไหม ช้างอะเนี่ย ช้างตัวใหญ่นะเนี่ย นี่ ช้างอะเนี่ยช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ไม่เห็นนะช้างไหม ดึงดึงดึง ดึง ดึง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  ดึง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  ดึง แมวพันวัวนะ เนี่ยแมวพันวัวนะหาที่นอนนะจะเข้าไปนอนแทนน้อง ไม่เอามาให้น้องนอนไป เอามาให้น้องนอนเลยนะ เอามาให้น้องนอน เอามาให้น้องนอนไปลูกนี่คือเหลืองอำพันนะ นี่คือตาเหลืองอำพัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้ใหญ่ไอ้ยักษ์